พี่ลองสาม
เป็นไง นี่ฮะ
เฮ้ย
ดูครับ
มันไม่ใช่เล่นๆนะครับ
สวัสดี มีเกาะไหมล่ะ ดูดู
นี่อะให้มันรู้ไป
นี่ไงนี่ไง
ให้มันรู้ไปเป็นไงเป็นไง
นี่นี่ไง
เนาะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตีเบ็ดตีเบ็ดตีเบ็ด
กู กูเคลียร์ให้ กูเคลียร์ให้
เอ้
นี่ก็รู้เรื่องเลย
ยโดน
ไง
นี่
ไม่ยิงกูโดนด้วย
ไง
ใจทำด้วยอะไรวะ
เย็ดก็มา
เออรู้ไปเ
นี่นี่นี่
เออ
อ้ยวันเม็ดวันเม็ด
เบียร์แม่งเจอกูล่วงหมดอ่ะ
รับทราบเพื่อนไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเข้าเม็ดเพื่อน
ไอ้ผมมากับพี่ช้างเว้ยโถมาเถอะ
นี่ มันไง มันไง
อุ้ยยิงทะลุสโมกเจ้า
เป็นไง เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าบูแคบบูบูแคแคบูแคบูแคบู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 ซีทีซีทีซีทีโอ้
อืม ดีที่ ยิง หมดสิที
what the fuck what the fuck แค่นั้นนับวันแค่นั้นนับวัน
Drop me please.
มันจะตอบกันได้
เอาไป
Thank you. มาดิซ่ามาดิซ่าโอ้
โอ้โห
พื้นที่อะไรวะ
โอ้โหตาเมาแต่แล้วสอง
I
number one
will come back. นี่มันไง เท่เลย
ไม่ใช่บีบิวฮะ
คนเดียว comeback คนเดียว
คนเดียว
ดูสกอร์ครับแม่
กล่องบนไซต์
สีมผังเอาดิสีมผังเอาดิ
<laughs> โอ้ย what the fuck
มันไม่ก็มันคิว
เอาปาระเบิดใส่กูอีกสีม่วง
เอา ผ่านมันผ่าน
ยิงหัวแม่ง เอาเอาเอามึงเอาเหรอฮะ
รอดตายอ่ะรอดตาย
สีม่วงแม่งจะเอาบีมีใช่ไหม
ดีป่ะ
บีไม่มีไม่ไปดิฮะ
เอ้ยเออเข้าซีเข้าซีทีเข้าซีทีเข้าซีที
ดูดู
เดี๋ยวพี่ผมตามอยู่เร็วพี่เร็วเร็ว
เป็นไง ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว เอ้าไปไหนวะ easy win
สร้างเกม
ไป
เออไม่รู้เหรอ จี เอ็ม
ไปกูเก็บเองก็ได้ เอ้า
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ผมวิชาดูงงๆนะพี่ที่เขา
อู้อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเกี่ยวหัว
อู้มันยิงเดือด
เออ
มันยิงเดือด มึงก็ไปดิมึงจะก๊อกกูทำไม
โอ้ย ไปมีมีมี
เตรียม โดนไปนัดหนึ่งเป็นไง
สวัสดีครับ
ให้มันรู้ไหม
ทำแอสซิส
สวัสดีครับ
นี่มันเป็นแท็กทีม
ว่าแอสซิสแต่มันมาว่ะกระไรนี่
พี่
สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับเหลือเราสามคนกันแล้ว have fun หุ้ย
โอ้โหว้าว
เอาว่ะไอช็อตลัสกายแมน
ว้าว do this มาด
นี่
ใครวะชาชาบุยนี่คือใคร
เป็นนักบอล
ขาวกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไอ้เหี้ย
อิบาจิโมวิชกะโหลกไม่น่าย้ายมาแมนยูเลยว่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไร
<laughs>
กูเชียร์
นะพูดปุ๊บลงตัวเลย
น่าย้ายมาแมนยูเลยช้าง
ทำไม
นะ
ทำไม
ทีมกะโหลก
โอ้ย
<laughs>
ดูดูไชน่านัมเบอร์วัน
แอคซิสกูด้วยไม่ได้เฮียเอ้ยไม่ตายเอ้า
นี่ พอยแบงค์สไตล์รู้จักปะ
จบไปเถอะเว้ยจบ
เอาตังค์เยอะซื้อแท็กนาย
แท็กนาย come on boy
ต่อให้ก่อน
ใครโดนวะเอ้ยทำไมชอบปาระเบิดใส่กูกันจังวะ
ใจใจหน้ามันเห่อะว่ะ
มึงอะมึงอะ
ช็อตช็อต
โอ้โห นี่ดูโคบี้ไบรอัน ปั๊บ
ไหนโคบี้ไปอัน
อื มเจอเคอรี่สกัดก่อนไง skill ปากหนึ่งพัน skill เล่นศูนย์
ทีมเราเล่นเหมือนแมนยู
ทำไมโหดใช่ไหม ไอสัตว์